คือหัวเผาของ Ford Ranger รุ่นเก่านะครับ ไม่รู้ว่ารุ่นใหม่มีหรือเปล่า ถ้าหัวเผาขาดทั้ง 4 ตัวนี้จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ช่วงเช้า ดังนั้นเราแสดงว่ามันหัวเผาขาดเราต้องซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ถ้าตัว ของแท้จะอยู่ที่ตัวละ 250 ของเทียมรู้สึกว่าจะ 60 บาทนะครับ ก็ต่างกันเยอะนะครับ แต่มันจะใช้ไม่ได้ทน ก็จะมี 4 หัวเหมือน 4 สูบนะครับ 1 2 3 4 นี่ครับ เราต้องถอดชุดราวไฟนี้ออกมาก่อน แล้วก็จะถอดหัวเผาออกมานะครับ เดี๋ยวก็จะทำการเปลี่ยน พวกถอดหัวเผาต้องยาวๆอย่างนี้นะครับ ต้องเป็นตัวพิเศษสำหรับมันนะครับ ต้องซื้อมาเลยนะครับ มันจะสวมเข้าไปในรู ตัวนี้ถอดได้นะครับ ถ้าบล็อกสั้นจะใช้ไม่ได้นะครับ หมุน ออกมาแล้วก็ถอดออกมานะครับ เป็นลักษณะ เช่นนี้นะครับ หัวเผาเก่า ก็จะมีรอย ดำดำ หมายถึงมันขาดนะครับมองนี้ถ้ามันบ่ขาดมันสีแดงๆนะครับ ถ้าเปิดไฟแบตแล้ว มันสิเป็นเผาให้ตรงหัวปลายหัวมันนี่แดงนะครับ เอามาใส่ นะครับ อย่างนี้นะครับ จากที่ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเรา สี่ตัวนี้นะครับเราใส่สะพานไฟแล้วก็จะลองสตาร์ทดูนะครับเมื่อเช้าสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็จะ นี่นะครับ ต้องให้ไฟ แดงๆตัวนี้หายก่อน นี่คือตัวหัวเผามันนะครับ ถ้าหายแล้วเราก็สตาร์ท นี่นะครับ จะจึ้งเลยนะครับ โอเคครับผ่าน